มาเด้อมาเบิ่งตลาดเช้า แกงหอย ลาบหอย ซุปหน่อไม้ ผักขี้เหล็ก
ของเล่าเล่า
ของลาวๆติจ้ะ
ใช่ ไม่มีของไทยไทย
ถุงละสิบละซาว
ยังอันนี้แม่ อันนี้แก้วปลาทู เตี้ยเอ้ยสื่อซอยเนี่ยเตี้ยเอ้ย
ตอนซ่อนจริง
ปาดกล่องละสิบบาทติ
กันเลยพระกัดซอย
กล่องละสิบบาทสุอย่าง
กินในร้อนอยู่เฮ็ดที่ข้าวบาทไหล
ไหนรังกินูน ผักกาดหิน นี่เด้ที่หนูซื้อมื้อนั้น จำได้แล้ว
ใส่มะไก่แห้ง แห้งขาวนะจานเท่าไหร่คะ
เออ
เอาสองจาน ของแข็งง่ายเลยมันบ่ได้ยาก
อันนี้แมงกินูน แมงกินูนขุดขุดเอาเห็นไหม เพิ่นขายจั่งใดเดะถุงละใด
ถุงละห้าสิบบาทจ้ะ
โอ้ เดี๋ยว
ตรงไหนตรงไหนเขาขายปลาส่ง ปลาบ้านมาลูกปลาสมุปลาจอกปลา
ปาด
ปลามาลูก
บ้านเรา ตามมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
มามีได้เป็นไรเอ้า
อันนี้แมงกุจี
โว้ย
แม่นกุจีบ่
แมน
นี่แมงกุจีกล้วยอุ้ยกล้วยงามแท้กล้วยขายจั่งใด
มีละสิบห้า
เอาสองหวี ซื้อกล้วยยายสิซื้อกล้วย
แต่ป่านนั้นว่าเฮาบ่ให้ติปเขา
อันนี้งูสิงบ่
ค่ะ
งูสิงปลาโลดหนู
เดี๋ยว ข่อยข่อยได้ตัวใหญ่ใหญ่ข่อยเอาไปให้เขา
งูสิงน่ะบ่
มันติดบ่วง มันติดตะข่ายเข้าสวนนะ
โอ้ ผักผักผัก มะเขือเทศถุงสิบบาท ผักหวาน แกงไส้หวายโอ้ยหลายแนว แต่แนวเป็นตาแซ่บ บักอือใหญ่หน่วยละยี่สิบ บักอือใหญ่หน่วยละยี่สิบ ผักพู้นน่ะซุแนวอย่าง โอ้ยไลฟ์สดบ่บ่เบิดดอก ทางพู้นก็มี เด้อบรรยากาศ บรรยากาศบ้านเรา ตลาดน้อยบ้านโพนสูงเด้อจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเงินให้ แป๊บหนึ่ง มาเด้อมาเบิ่งตลาดเช้าบ้านโพนสูงพี่น้อง ตะม่วนตะม่วน เอ้าโก้ อันนี้ปลาไก่ มะเขือเครือมะเขือส้มแหมโอ้ยงามขนาด โอเคเอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเดี๋ยวถ่ายรูปจักคราวก่อน
โอ้ยลืมเบิ่งว่ะ
อันนี้ถั่วปี
ลืมเบิ่งว่ามันมันแตก